โอ้น้ำดีเนาะ น้ำขุ่นจักหน่อยเนาะ โอ้น้ำขุ่นแท้ ฮ้อนบ่แม่เฒ่า มันสิเข้มๆจักหน่อยพี่หน่อยมันรักษาโรคผิวหนังได้เลยแล้วก็มีกำมะถันมีเกลือเนาะช่วยรักษาบำบัดความปวดเมื่อยรักษาพวกโรคผิวหนังได้นะ ไปพี่น้อง สิพาไปอาบน้ำกัน สิพาไปอาบน้ำน้ำอุ่นเนาะ อยู่บ่อน้ำอุ่นพูน ไป ห่างมันเพ่เบิดละ บ่อนี้ก็เป็นบ่อน้ำอุ่นเบิดนี่ แต่เก่านะ มันย่างไปได้บ่ดูนี่นะ โอ้มื่นแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้คือมาทางนี้เนาะเฮาบัดนี้ ไป อาบน้ำก่อน เขามาทางใดกันวะ เขามาอาบน้ำอุ่นกันเนาะ เข้ามาทางนี้มันสิบ่แม่นแล้วเนี่ย มาทางนี้สิข้ามไปได้บ่ เขามาอาบน้ำอุ่นกัน น้ำอุ่นเมืองหลาเนาะ เพิ่นที่บ้านเพิ่นพาพากันอาบน้ำกัน โอ้ยข้ามไปได้บ่ล่ะนี่ อืมกุด ที่บ้านมาอาบน้ำกัน อันนี้ละตัวนี้ละน้ำหลาพี่น้อง น้ำหลามันสิไหลลงน้ำพากอยู่นี่ อืม อืม ว่ามันไปได้บ่เนี่ย เปียกก็เปียกตัว เออ เปียกก็สิเปียกอยู่เด้อ โอ้ยมาจั่งซี้เนาะเฮาเนาะ สิกลับทางใหม่แล้วบ่กลับทางเก่าแล้วนี่ โอ้ น้ำ โอ้ธรรมศาสตร์งามแท้ว่ะ งามแท้งามว่านะ ธรรมศาสตร์ของน้ำพากเนาะ ในขัวขามน้ำพาก สิพาไป อาบน้ำ อุ่นเนาะ โอ้ อาบน้ำอุ่นกัน โอ้น้ำดีเนาะ น้ำขุ่นจังหน่อยเนาะ โอ้น้ำขุ่นแท้ ฮ้อนบ่แม่เฒ่า ฮะ ลงได้บ่นี่นะ ห่วย ตัวใดฮ้อน ตัวนั้นฮ้อนตัวนี้ตัวนี้บ่ฮ้อนปานใดวะ เออ ตัวนั้นนั่นบ่อใหญ่มันเนาะ อ้าตัวนี้ความฮ้อนหลายแท้ๆ
ไว้แล้วแบบ เอาคือเขาก็ลงกันลงแล้วก็ทำทำที่มันแล้วก็ลงที่ เขาก็เลยอย่าง ว่าเออสมัยเด็กขัดสีมันไม่เจอ ออก มันประมาณนั้นแหละ พวกไหนว่าเป็นหักกันเล่นโอ้เฮ็ดอะไรกันไปเตาเฮ็ดนี่ก็เป็นอย่างแน่ เซ็ตเนี่ยแต่ว่าเออแต่ว่าเขาบ่รู้บ่รู้ก็ฮอดกันต้องเสีย
จะพอกันเหรอวะตัวนี้ตัวตัวนี้น้ำโอ้ตัวนี้ฮ้อนแท้เนาะ
เออ เออ เอา
บ่ได้
เอาไปลุ้นเด้เออเขาลุ้นเอาไปทั้งนี้
โอ้ฮ้อนแท้เนาะ
เออ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
น้ำมันน้ำนั่นเขาออกมันเป็นเสียงเด็กอ่ะมันที่กอง
เออตัวนี้ฮ้อนแท้
นี่ว่าเนี่ยมันเป็นเขาเออมันเป็น
เอ้ยมันร้อนโพด มาอาบน้ำเย็นตืมเนาะ โอ้ น้ำมันนี่ดีเนาะ มันมีเกลือ มันสิเข้มๆจักหน่อย นี่ มันสิเข้มๆจักหน่อยพี่หน่อยมันรักษาโรคผิวหนังได้เลย แล้วก็มีกำมะถันมีเกลือเนาะ มันสิ ช่วยรักษาบำบัดความปวดเมื่อย รักษาพวกโรคผิวหนังได้นะ ผู้ใดเป็นกากเป็นเกลื้อนนี่โอ้ดีแท้ๆเนาะ พี่น้อง ยังบ่ทันเคยนะ มันสิร้อนจักหน่อย ถ้าเคยแล้วคือสิบ่ร้อนหลายดอก อันนี้ผู้ใดก็มาอาบได้บ่แม่ เออประชาชนมาอาบได้เนาะ ตัวนี้มันอาบบ่ได้ดอกมันร้อนเนาะ
แล้วก็แล้วเขาพอแล้วเขาเราไปใต้ที่ทำถึงเลย เขาดูสิก็ถึงเลย
อันนี้มันน้ำธรรมชาติเนาะน้ำจากน้ำพากเข้ามามันก็เลยขุ่นจักหน่อย
กำลังขึ้นขบวนมันเยี่ยมเลย
เขาบ่อาบน้ำเย็นว่ะ เขาอาบน้ำตัวนั้นว่ะ
โอ้ยเขาก็โชว์ดูเออ
โอ้มันขึ้นไปหุ่นมันมันก็สิบ่ร้อนหลายว่ะ
ตีขึ้นมา
มันรักษาโรคผิวหนังได้เด้เนาะ ว้าโตดีดีดี เออแช่ตีนแช่นี่เนาะแต่ว่าลงทั้งโตยังบ่ทันได้พี่น้องมันน้ำมันร้อนหลายเนาะ เออน้ำทั้งทั้งพุ่นมันเข้ามาหน่อย ต้องถ่าให้มันเข้ามาหลายๆจักหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ขานี่พอทนได้แต่ว่าผิวหนังที่อ่อนๆนี่มันร้อนนะ
ก็เขาไม่มีงาน แค่นี้
บำบัดโรคได้นะนี่เนาะ มีประโยชน์นะแช่น้ำบ่อน้ำพุร้อนน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนนี่เนาะ เขาเจ้าก็มาอาบกัน เดี๋ยว ก็มาอามาอีก แช่จักหน่อยก่อนนะ โอ้ ร้อนหลายร้อนหลาย อาบก่อนพี่น้องบัดนี้ อาบแช่สบายเลยบ่อแร่ธรรมชาติ โอ้ยมีประโยชน์หลายนะเป็นตัวนี้มันดีกว่าหม้องอื่นเพราะว่ามันเป็นบ่อเกลือเนาะ มีเกลือนะ ซึ่งมันเฮ็ดให้บำบัดโรคได้นะมีเกลือช่วยฆ่าเชื้อโรค ต่างจากหม้องอื่นนะถ้าซิมเบิ่งน้ำนี่สิเค็มจักหน่อย น้ำนี่มันเค็ม เค็มจากเกลือเนาะ ถ้าแม่นแดดอันออกหลายๆนี่มันสิเป็นคราบเกลือเลยล่ะอยู่นี่ ทางใต้นี่เป็นเกลือเนาะ ทางใต้เป็นเกลือ โอ้ดีดีดีอยู่ดีอยู่ โอ้ยังร้อนอยู่ ร้อนอยู่ อ้าว ให้ร่างกายมันปรับสภาพก่อน มันสิเริ่ม นี่แหละเริ่ม ร้อนอยู่แต่ว่าก็พอทนได้ ร้อนอยู่แต่พอได้พอทนได้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เออ มันบำบัดโรคได้นะมันมีเกลือมีกำมะถันมีแร่ธาตุอื่นๆเนาะจากดินขึ้นมา แต่ว่ามันสิร้อนแหน่แต่ว่าต้องทนจักหน่อย อ่าแช่จักครึ่งชั่วโมงเนาะ บำบัดความปวดเมื่อย อ่าบำบัดโรคบำบัดภัย บำบัดโรคผิวหนัง อ่าสุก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 พี่น้อง อืม เข้มเข้มจังหน่อยเนาะ มันมีเกลือ ไป โอ้สบายตัวหลายพี่น้องอาบแช่น้ำเนี่ยเนาะ สบายตัวคักเลย กลับบ้านไปล้างเกลือออกจักหน่อยเนาะ ไป โอ้งามคักเลยสายน้ำพากนี่ บ่อน้ำร้อนก็ คักนะ ไป